ครับ ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่เรียกว่าหญ้าแมวนะครับ ใช้ในการรักษานะครับ ให้แมวกิน ให้หมาทานก็ได้ ให้หมากินก็ได้ สุนัขกินให้น้องหมาน้องแมวกินก็ได้นะครับ ต้นตัวนี้นี่จะทำให้สุนัขขับถ่ายออกมานะครับ ได้ดี ท้องเสียอย่างเงี้ยก็น่าจะหาย เพราะของผมนี่มีตั้งหลายตัวก็ยังหายเลยครับ กินหมาชอบกินเข้าไป ก็จะถ่ายออกมาดีนะครับ ที่ขี้เหลวๆเนี่ย กินพวกนี้เข้าไปเนี่ยหายหายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้า หญ้าแมว ใช่ไหมแม่ หญ้าแมว หญ้าแมวครับ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าแมวครับ ต้นพวกนี้
ไผ่ญี่ปุ่น
อ่า
ไอ้ไผ่เงิน
เออ
อีกอย่างก็คือไผ่เงินอีกอย่างนึงก็
ใช่อีกเรียกหนึ่งเขาเรียกว่าไผ่เงินนะครับ
หญ้าแมว
หาซื้อก็ก็ก็ไม่ยากนะครับ ตามร้านค้านี่ ต้นไม้เขามีอยู่นะ ผมซื้อมาต้นเล็กๆเองมันเกิดขึ้นมาเยอะ
ห้าบาท
นะครับ ต้นพวกนี้ช่วยแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ